ธรรมชาติที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงมาก่อน เตรียมตัวพบกับความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล บ้านไม้หลังเก่าตั้งอยู่ริมป่าทึบในจังหวัดเล็กๆทางเหนือของไทย เสียงลมพัดใบไม้ดังกรอบแกรบในความเงียบของช่วงบ่ายแก่ๆ ชายชราผิวคล้ำผอมแห้งใส่เสื้อผ้าขาดวิ่นนั่งอยู่หน้ากองไฟเล็กๆ เขาคือคุณตาคำมีชื่อเสียงในหมู่บ้านว่าเป็นหมอพื้นบ้าน มีความรู้เรื่องสมุนไพรและการนวดแผนโบราณ ใครเจ็บป่วยหรือมีปัญหาแปลกๆก็มักจะมาหาเขาเสมอ วันหนึ่งมีรถตำรวจจอดหน้าบ้านของเขา หญิงสาวสองคนในชุดเครื่องแบบก้าวลงจากรถ หนึ่งคนผิวขาวสูงโปร่งอีกคนตัวเล็กผมสั้นตาคม พวกเธอแนะนำตัวว่าเป็นตำรวจจากส่วนกลาง มาทำคดีเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรผิดกฎหมาย แต่แปลกแทนที่จะจับกุมพวกเธอกลับขอให้เขาช่วยตรวจดูบางอย่าง หญิงคนแรกบ่นว่าปวดหัวเรื้อรังนอนไม่หลับ หญิงคนที่สองรู้สึกอ่อนแรงไม่มีเรี่ยวแรง คุณตาคำพยักหน้าเบาๆเชิญทั้งสองเข้าไปในบ้านไม้หลังเก่า ในบ้านกลิ่นสมุนไพรตลับอวน ผนังไม้เก่าๆมีรอยจารึกของยันต์และคาถา อากาศอุ่นจากเตาไฟกลางบ้านทำให้ทั้งคู่รู้สึกง่วงนอน เขานวดเบาๆที่ข้อมือของหญิงคนแรก สายตาเธอเริ่มพร่ามัวก่อนจะหลับไปในพริบตา หญิงอีกคนก็นั่งพิงผนังพูดไม่ชัดราวกับตกอยู่ในภวังค์ เวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมงแสงแดดเริ่มจางหาย คุณตาคำเปิดประตูบ้านเดินออกไปอย่างสงบ แต่ในแววตาเขามีบางอย่างซ่อนอยู่2 สัปดาห์ต่อมา หญิงสาวทั้งสองกลับมาที่บ้านไม้หลังนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีเครื่องแบบไม่มีรถตำรวจ และที่สำคัญพวกเธอดูเปลี่ยนไป ท้องของทั้งคู่เริ่มป่องอย่างเห็นได้ชัด สีหน้าทั้งสองเต็มไปด้วยความสับสน ดวงตาแดงก่ำราวกับไม่ได้นอนมาหลายวัน มันเป็นไปได้ยังไง หญิงคนหนึ่งพูดเสียงเบา คุณตาคำยืนอยู่หน้าบ้าน ในมือถือขวดยาสมุนไพร และรอยยิ้มที่ยากจะเข้าใจ บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด มีเพียงเสียงนกกลางป่าที่ร้องระงม และเสียงฝีเท้าที่ก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ หญิงสาวทั้งสองหันไปมองรอบๆอย่างระแวง ท้องฟ้ามืดครึ้มราวกับมีพายุใกล้เข้ามา กลิ่นดินเปียกและควันไฟจากเตายังคงลอยฟุ้ง คุณตาคำยังยิ้ม แต่ดวงตาของเขาไม่ได้ยิ้มด้วย มันนิ่งเย็นและเต็มไปด้วยบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ หนูทั้งสองมาที่นี่อีกทำไม เขาถามเสียงเบา หญิงคนผมสั้นก้าวเข้ามาใกล้พูดด้วยเสียงสั่น เราอยากรู้ ว่าเกิดอะไรขึ้นวันนั้น เขาเดินนำเข้าไปในบ้านโดยไม่พูดอะไร ทั้งคู่มองหน้ากันก่อนจะตามเข้าไป ประตูไม้ปิดลงอย่างช้าๆพร้อมเสียงลั่นของกลอน ภายในบ้านนั้นทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่รู้สึกต่างออกไปหนักแน่นเย็นเยือก เสียงลมหายใจของหญิงสาวทั้งสองดังชัดเจนเกินไป คุณตาคำหยิบสมุดเล่มหนาจากใต้โต๊ะ กระดาษเก่าๆภายในเต็มไปด้วยอักขระโบราณ นี่คือคำตอบเขากระซิบ เขาชี้ไปยังหน้าหนึ่งที่มีภาพวาดของหญิงมีครรภ์สองคน มีรัศมีล้อมรอบและชายชราผู้ยืนอยู่กลางภาพ มันเหมือนกับภาพของพวกเธอในตอนนี้ หญิงสาวคนหนึ่งเบิกตากว้าง เธอเริ่มหายใจแรงหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ นี่มันคุณรู้มาก่อนแล้ว คุณตาคำพยักหน้าอย่างช้าๆมันคือโชคชะตา เลือดใหม่เพื่อรักษาสมดุลบางอย่างที่คนทั่วไปไม่เข้าใจ สายฟ้าแลบวาบกลางหน้าต่าง เสียงฟ้าร้องสะเทือนหลังคาบ้าน หญิงสาวคนที่สองก้าวถอยหลังชนกับผนัง เธอเริ่มรู้สึกจุกแน่นในท้อง เหมือนบางอย่างขยับอยู่ข้างใน ความเย็นแล่นจากสันหลังจนถึงปลายนิ้วมือ เสียงของคุณตาคำเริ่มเปลี่ยน มันต่ำลึกและสะท้อนรอบห้อง เขาไม่ได้พูดภาษาไทยอีกต่อไป ยันบนผนังเริ่มเรืองแสง อากาศหนาแน่นขึ้นราวกับถูกกดทับจากบางสิ่งเบื้องบน และในชั่ววินาทีต่อมา เสียงแหลมสูงแทรกกลางอากาศ หญิงสาวทั้งสองกรีดร้องพร้อมกัน ภายในท้องของพวกเธอ มีบางอย่างกำลังตื่นขึ้น หน้าต่างเปิดออกเองลมพัดแรงจนเทียนทุกเล่มดับ บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน และตรงกลางห้องนั้น บางสิ่งบางอย่างกำลังจะปรากฏตัว บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกของมนุษย์ทั่วไป บางสิ่งที่เกิดจากพิธีกรรมที่ลืมเลือนไปนานแล้ว และคุณตาคำเพียงแค่หลับตายิ้มอย่างพอใจ ขณะเสียงหัวเราะอันเบาหวิวลอยวนอยู่ในเงามืดของบ้านไม้หลังนั้น เสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนเสียงของมนุษย์ มันแหลมสูงเย็นเยียบและเต็มไปด้วยเจตนาที่มืดมน หญิงสาวทั้งสองพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ร่างของพวกเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ลมหายใจเริ่มขาดห่วง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก แสงจากยันบนผนังเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม สัญลักษณ์ทุกตัวเริ่มหมุนวนช้าๆแล้วเร็วขึ้น ฝุ่นละอองในอากาศลอยวนขึ้นไปตามแรงหมุนของเวท จากเงามืดกลางห้องร่างเงาสีดำเริ่มก่อตัวขึ้น มันสูงเกินมนุษย์ผอมแห้งแขนขายาวราวกับเถาวัลย์ไม่มีใบหน้ามีเพียงโพรงลึกสองข้างที่เป็นดวงตา มันก้มลงมองหญิงสาวทั้งสอง ราวกับกำลังเลือกใครก่อน เสียงในหัวพวกเธอกระซิบซ้ำๆเป็นภาษาที่ไม่เคยได้ยิน คุณตาคำยังคงนั่งนิ่งไม่ไหวติง ริมฝีปากขยับช้าๆราวกับสวดคาถา ขณะดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท หญิงสาวผมสั้นเริ่มตัวสั่น เธอพยายามยกมือขึ้นมาปิดท้อง แต่ภายในนั้นบางสิ่งกำลังกระตุกอยู่ใต้ผิวหนัง หญิงอีกคนหลับตาแน่นร้องให้ออกมาอย่างเงียบงัน ร่างเงาดำก้าวเข้ามาใกล้ พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้ามันไม่เป็นรอยในทุกย่างก้าว คุณตาคำลืมตาขึ้นช้าๆ ถึงเวลาแล้ว เขาพูดเสียงเรียบ พวกเขาจะกลับมาผ่านเลือดของเจ้าทั้งสอง เสียงลมเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ กระซิบหลายร้อยเสียงจากทั่วทุกมุมของบ้าน ราวกับมีคนจำนวนมากมายอยู่ในเงามืด ร่างเงายื่นมือยาวออกมา ปลายนิ้วของมันแตะที่หน้าผากของหญิงสาวคนหนึ่ง ทันใดนั้นแสงสีแดงจากยันทุกมุมก็ปะทุขึ้นพร้อมกัน บ้านทั้งหลังเหมือนถูกแยกออกจากโลกภายนอก ไม่มีเวลาไม่มีทิศไม่มีเสียงอื่นอีกต่อไป มีเพียงการเต้นของพลังบางอย่างที่ไร้รูปร่าง ภายในท้องของพวกเธอสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เริ่มเคลื่อนไหวอย่างมีจังหวะ จังหวะที่สอดคล้องกับการสวดของคุณตาคำ และในความมืดนั้น มีบางสิ่งที่เริ่มเปิดตาขึ้นมาเป็นครั้งแรก ดวงตาคู่นั้นไม่มีม่านตา เป็นเพียงแสงสว่างสีขาวนวลที่สั่นไหวอยู่ภายใน มันจ้องผ่านผิวหนังมองเห็นโลกครั้งแรกจากภายในร่างมนุษย์ หญิงสาวทั้งสองเริ่มหายใจไม่ทัน เหมือนอากาศในห้องถูกดูดออกไปจนหมด ริมฝีปากซีดเงยหน้าขึ้นเหงื่อไหลเป็นทาง ร่างเงาดำเงียบงัน มันเหมือนกำลังเฝ้ารอสัญญาณบางอย่าง คุณตาคำหยิบขวดแก้วเล็กๆขึ้นมา ภายในขวดนั้นเป็นของเหลวสีดำสนิท เมื่อเขาเปิดฝากลิ่นแรงรุนแรงกระแทกจมูกทันที กลิ่นนั้นเหมือนเหล็กสนิมผสมกลิ่นไม้เน่าและเลือดสด เขาเทของเหลวนั้นลงพื้น หยดแรกกระทบไม้เกิดควันขาวลอยขึ้น ตามด้วยเสียงแตกราวกับไม้แหลกเองจากภายใน รอยแยกเริ่มผุดขึ้นกลางห้อง พื้นไม้บิดเงาเผยให้เห็นช่องดำลึกเบื้องล่าง เสียงจากใต้พื้นดังก้องเหมือนเสียงลมหายใจของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา หญิงสาวผมสั้นกรีดร้องในใจ เธออยากหนีอยากลุกขึ้น แต่ร่างกายไม่ตอบสนองอีกแล้ว สายตาของเธอมองเห็นบางสิ่งใต้ผิวหนังตัวเอง มันเคลื่อนที่เหมือนแมลงใต้กระจก ลมหายใจเธอขาดช่วงหัวใจเต้นแรงเกินควบคุม คุณตาคำก้มลงพูดข้างหูเธอ เสียงของเขานุ่มแต่เย็นเยียบ เจ้าถือเลือดผู้ค้ำจุนสัญญาจงยอมรับหน้าที่ของเจ้า หญิงอีกคนพยายามลุกขึ้น เธอพุ่งเข้าใส่คุณตาผลักเขาล้ม แต่คุณตาคำกลับหัวเราะเบาๆราวกับรู้ล่วงหน้า สายเกินไปแล้วเขากระซิบ ทันใดนั้นช่องว่างใต้พื้นบ้านก็ปล่อยแสงสีแดงพุ่งขึ้น แรงสั่นสะเทือนทำให้ผนังบ้านแตกร้าว ในแสงสว่างจ้าสีโลหิตนั้น เสียงหัวเราะของเงาดำดังชัดเจนขึ้น มันก้าวเข้าไปหาหญิงสาว ชูมือขึ้นแตะหน้าท้องของเธอ และทุกอย่าง หยุดนิ่งลงชั่วขณะ เสียงรอบตัวหายไป ไม่มีลมไม่มีเสียงหัวใจ มีเพียงความว่างเปล่าที่แน่นขนาดอยู่รอบๆตัวเธอ ในความว่างเปล่านั้น หญิงสาวรู้สึกเหมือนจมดิ่งลงในทะเลลึก เธอลืมตาแต่ไม่เห็นอะไร ไม่มีสีไม่มีแสงไม่มีเสียง แล้วจู่ๆภาพบางอย่างก็ผุดขึ้นตรงหน้าเธอ เป็นภาพของเด็กทารกไม่ใช่เด็กธรรมดา ตาของมันเป็นสีขาวนวลกลมโตเกินมนุษย์ มันยิ้มให้เธอรอยยิ้มที่ไม่ควรอยู่บนใบหน้าทารกใดๆเสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ชัดเจนคราวนี้เป็นภาษาไทย เขากำลังจะมาผ่านตัวเจ้า เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงนั้นกลับกลืนหายไปในความว่าง มือของเธอยื่นออกไปแต่สัมผัสอะไรไม่ได้เลย จากความว่างเปล่าเงาสีดำเริ่มเคลื่อนเข้ามา เหมือนหมอกหนาทึบที่มีชีวิต มันโอบล้อมเธอบีบรัดรอบท้องราวกับกำลังเร่งการกำเนิดบางสิ่ง ในโลกความจริง คุณตาคำยืนเงียบจ้องหญิงสาวทั้งสอง ร่างของเธอสั่นไหวเหมือนถูกกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน สายฟ้าฟาดลงต้นไม้หลังบ้าน เปลวไฟลุกโชนแต่ไม่มีใครหันไปมอง เพราะในห้องนั้นบางสิ่งเริ่มโผล่ออกมา มือเล็กๆสีขาวซีดทะลุออกจากผิวหนังของหญิงสาวคนหนึ่ง ตามด้วยเสียงร้องเบาๆคล้ายเสียงทารก แต่มันฟังดูผิดแปลกและเก่าแก่ คุณตาคำยกมือขึ้นเหนือหัว กล่าวคำโบราณด้วยเสียงก้องสะท้อน จงเกิดขึ้นใหม่ผู้ปกป้องพันธะเก่า ร่างเงาดำก้มศีรษะให้ช้าๆขณะทารกผู้มาใหม่ค่อยๆโผล่ขึ้นจากร่างมารดา ไม่ใช่ด้วยเลือดไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวด แต่ด้วยแสงเรืองรองและหมอกดำ หญิงสาวทั้งสองหลับตาแน่น รู้สึกว่าร่างกายถูกแยกออกเป็นเสี่ยงๆสำนึกของพวกเธอลอยขึ้นลอยลง เหมือนไม่อยู่ในโลกเดิมอีกต่อไป และเมื่อแสงสุดท้ายดับลง บ้านไม้หลังนั้น ก็เงียบงันอีกครั้ง ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีรอยของการมีอยู่ มีเพียงกลิ่นสมุนไพรไม่จางๆและเสียงลมหายใจเล็กแผ่วเบาจากเงามืดใต้บ้าน เสียงลมหายใจนั้นค่อยๆดังขึ้น ช้าหนัก สม่ำเสมอ เหมือนสิ่งมีชีวิตเพิ่งเริ่มรู้จักกับโลกใบนี้เป็นครั้งแรก ในความมืดใต้พื้นบ้าน ดวงตาคู่เล็กๆเปิดขึ้นอีกครั้ง เรืองแสงจางๆสะท้อนแผ่นไม้เก่า เงาดำที่เคยสูงใหญ่ หายไปแล้ว คุณตาคำยืนอยู่กลางห้องเงียบๆใบหน้าของเขาซีดจางราวกับพลังงานถูกดูดออกไปหมด เขาทรุดตัวลงนั่ง มือสั่นเทากุมหน้าอกของตนเอง ราวกับรับรู้ถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินควบคุม หญิงสาวทั้งสองนอนนิ่งอยู่บนพื้น ยังคงหายใจแต่หมดสติ ร่างกายของพวกเธอดูอ่อนล้าเหมือนผ่านพายุ เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นบนไม้กระดาน ช้าแน่นแต่มั่นคง สิ่งที่เกิดขึ้นใต้พื้นบ้านไม่ได้อยู่ข้างใต้แล้ว มันขึ้นมาแล้ว เด็กทารกรูปร่างเล็กผิวซีดนวลยืนอยู่กลางห้อง ร่างของมันเปลือยเปล่าไม่มีบาดแผลไม่มีสายสะดือ ดวงตากลมโตสะท้อนแสงเพลิงจากต้นไม้ที่กำลังมอดไม่ด้านนอก มันไม่ร้องไม่ขยับ เพียงแค่มองตรงไปยังคุณตาคำและยิ้ม คุณตาคำพยายามลุกขึ้น แต่เขาอ่อนร่างทรุดลงอีกครั้ง เจ้าคือเขาจริงๆเขาพูดเสียงแหบ เด็กน้อยก้าวเข้ามาใกล้ หนึ่งก้าวอีกก้าว พื้นไม้ที่มันเหยียบเปลี่ยนเป็นสีดำสนิททุกครั้ง เมื่อมันหยุดตรงหน้าคุณตา ก็ยื่นมือเล็กๆออกมาแตะที่หน้าผากเขา ทันใดนั้นคุณตาคำก็หยุดหายใจ ไม่มีเสียงไม่มีความเจ็บปวด เพียงความเงียบงันที่ตัดขาดทุกสิ่งในวินาทีนั้น เด็กน้อยเงยหน้าขึ้นมองเพดานบ้าน เหมือนกำลังมองฟ้าแต่ไม่ใช่ฟ้าใบเดียวกับมนุษย์ มันกำลังรออะไรบางอย่าง บางสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแต่ใกล้มาก แล้วมันก็เริ่มเดินออกไปทางประตู แสงจันทร์ที่ลอดผ่านป่าส่องกระทบร่างมันพอดี และทิ้งเงาที่ไม่เหมือนเงาของเด็กคนไหนเลยบนโลกนี้ เงานั้น สูงกว่าร่างจริงหลายเท่า บิดเบี้ยวเหมือนงูพันกัน แต่กลับเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลราวกับลม เด็กน้อยหยุดยืนที่หน้าประตูบ้าน หันกลับไปมองภายในห้อง หญิงสาวทั้งสองยังไม่รู้สึกตัว แต่เปลือกตาของพวกเธอกระตุก เหมือนกำลังฝันบางอย่าง ลมหนาวพัดผ่านยอดไม้ เสียงใบไม้สั่นไหวเหมือนกำลังซุบซิบ แสงจากดวงจันทร์ทวีความเข้มขึ้นอย่างประหลาด เหมือนกำลังตอบสนองต่อการปรากฏตัวของบางสิ่ง เด็กน้อยก้าวออกจากบ้าน เท้าเล็กเปลือยเปล่าสัมผัสดินแฉะเย็นชื้น แต่กลับไม่มีโคลนติดแม้แต่น้อย มันเดินผ่านทุ่งหญ้าที่แห้งกรอบ หญ้าทุกต้นที่โดนตัวมันแตะต้องไม่เกรียมทันที เงาของมันลากยาวไหลไปตามพื้นเหมือนกำลังล่า ในหมู่บ้านเงียบงัน ไฟตามบ้านทุกหลังดับสนิท นาฬิกาเรือนใหญ่กลางวัดหยุดเดิน เวลาถูกหยุดไว้เพื่อให้บางสิ่งได้เริ่มต้น เด็กน้อยหยุดที่ลานโล่งหน้าโบสถ์เก่า โบสถ์ที่ไม่มีใครเข้ามานานหลายสิบปี ประตูไม้ผุเปิดออกเอง ข้างในมืดสนิทแต่เสียงดังเบาๆแว่วออกมา เป็นเสียงสวดมนต์ช้าลึกและโบราณ แต่ไม่มีใครอยู่ข้างใน เด็กน้อยยิ้ม เหมือนเสียงนั้นคือสิ่งที่มันรอฟังมาแสนนาน มันเดินเข้าไปในความมืด และประตูโบสถ์ปิดลงเองช้าๆ เสียงดังปึงก้องไปทั่วทั้งหุบเขา คืนนั้น ไม่มีใครฝัน ไม่มีใครลุกมาเข้าห้องน้ำ ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่าหรือนกบินหนี มีเพียงความรู้สึก ว่าบางอย่างได้เริ่มต้นแล้ว และไม่มีทางย้อนกลับได้อีกต่อไป เช้าวันต่อมา หมอกหนาทึบปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้าน ดวงอาทิตย์เหมือนไม่ยอมลอยขึ้นเต็มดวง แสงสลัวสีเทาอมฟ้าลอยอ้อยอิ่งในอากาศ ชาวบ้านบางคนเริ่มรู้สึกผิดปกติ เสียงนกร้องเงียบหาย แม้แต่เสียงไก่ขันก็ไม่มีให้ได้ยิน เด็กๆไม่ตื่น แม้พ่อแม่จะปลุกซ้ำแล้วซ้ำอีก พวกเขานอนนิ่งราวกับจมอยู่ในฝันเดียวกัน และในฝันนั้น เด็กทุกคนพูดชื่อเดียวกัน ชื่อที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน ชื่อที่ฟังแล้วรู้สึกหนาวถึงกระดูก แยวาลา ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกคันยิบที่ฝ่ามือ หลายคนเริ่มมีผื่นแดงรูปวงกลมเล็กๆ มันไม่เจ็บไม่คันมาก แต่ทุกวงหมุนช้าๆเหมือนมีชีวิต ที่กลางลานวัด ดอกไม้ป่าที่ไม่เคยขึ้นกลับเบ่งบานพร้อมกัน สีดำสนิทมีกลิ่นหอมรุนแรงแปลกประหลาด ผึ้งและแมลงวันบินวนรอบดอกไม้พวกนั้นเป็นวงกลม เมื่อพระในวัดเปิดประตูโบสถ์ก็พบเพียงกลิ่นกำยานเก่าที่ลอยวนอยู่ ไม่มีใครอยู่ข้างใน ไม่มีร่องรอยของใครเคยเดินเข้าไป แต่บนพื้นตรงกลาง มีรอยเท้าเล็กๆสีดำ เดินวนเป็นวงกลมรอบจุดศูนย์กลาง และรอยตรงจุดศูนย์กลางหายไป เหมือนบางสิ่ง ได้ทะลุผ่านพื้นโลกไปแล้ว ตอนสายของวันนั้น หญิงสาวทั้งสองฟื้นขึ้นที่บ้านไม้หลังเดิม ไม่มีใครรู้ว่าพวกเธอรอดมาได้อย่างไร แต่สายตาของพวกเธอเปลี่ยนไป นิ่ง ลึก เหมือนมองเห็นมากกว่าคนทั่วไป พวกเธอไม่พูดอะไร เพียงแค่มองกันแล้วพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะหันหลังเดินเข้าป่า เดินตามเงาเล็กๆที่ไม่มีใครมองเห็น และเบื้องหลัง ในบ้านไม้เงียบงัน เก้าอี้โยกของคุณตาคำกำลังไหวไปมาช้าๆ เอง เสียงเอียดของเก้าอี้โยก ดังก้องในบ้านว่างเปล่า ไม่มีลม ไม่มีใคร แต่เก้าอี้ยังคงไหว ราวกับมีใครบางคนนั่งอยู่ เงารางๆบนพนักพิง ขยับเล็กน้อยแล้วหยุดนิ่ง ตรงโต๊ะเล็กข้างเก้าอี้ มีขวดแก้ววางอยู่ ภายในขวดของเหลวสีดำ ค่อยๆลดระดับลง เอง ที่ผนังด้านหนึ่ง ยันสีแดงจางๆเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง เส้นสายบิดเบี้ยว กลายเป็นวงตาหนึ่งดวง ดวงตานั้นกระพริบช้าๆและจ้องตรงไปยังประตูบ้าน ในเวลาเดียวกัน หญิงสาวทั้งสองกำลังเดินลึกเข้าไปในป่า เท้าเปล่าของพวกเธอไม่สะทกสะท้านต่อดินหิน หนาม ใบหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตากลับสดใสผิดปกติ พวกเธอไม่ได้หลง พวกเธอรู้ว่าจะไปที่ไหน ใต้รากไม้ใหญ่ที่สุดในป่านั้น มีโพรงลึกที่ไม่มีใครเคยสังเกต และเมื่อหญิงทั้งสองไปถึง โพรงนั้นเปิดออกช้าๆ กลิ่นเก่าแก่ลอยออกมา เหมือนดินชื้นปนกลิ่นเลือดที่ลืมไปนานแล้ว ไม่มีใครพูด ไม่มีใครกลัว พวกเธอก้าวลงไปพร้อมกัน เงาของพวกเธอหายเข้าไปในโพรงนั้น และเบื้องล่าง เสียงของเด็กน้อย หัวเราะเบาๆ รออยู่แล้ว เสียงหัวเราะนั้น เบาเหมือนลมหายใจ แต่กลับสะท้อนก้องไปทั่วโพรงใต้ดิน แสงสลัวเรืองขึ้นจากผนังโพรง ไม่ใช่แสงไฟ แต่เป็นเส้นลวดลายโบราณ ที่ค่อยๆเปล่งแสงสีแดงคล้ายเลือด หญิงสาวทั้งสองเดินลงอย่างมั่นคง เท้าเปล่าเหยียบลงบนพื้นหินเย็นเฉียบ แต่พวกเธอไม่รู้สึกหนาว มีเพียงเสียงเต้นของหัวใจ ที่เริ่มสอดประสานกัน ลึกลงไปในสุดของโพรง มีแท่นหินกลมตั้งอยู่ ตรงกลางแท่นนั้น เด็กน้อยยืนรออยู่แล้ว เขาไม่ได้ดูเหมือนทารกอีกต่อไป ร่างกายสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ดวงตายังคงเป็นสีขาวเรืองแสง ไร้แววตาไร้ความเป็นมนุษย์ เมื่อพวกเธอเข้าใกล้ เขายกมือขึ้น ปลายนิ้วแตะกลางหน้าผากของหญิงคนแรก ทันใดนั้น ดวงตาเธอก็เปลี่ยนเป็นสีเดียวกับเขา ร่างกายเธอสั่นไหว แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว เป็นการยอมรับ เด็กน้อยเดินไปหาหญิงอีกคน แต่หน้าผากด้วยท่าทีเหมือนกัน และเกิดแสงสว่างวาบเงียบงัน เสียงหัวเราะนั้นหยุดลง แทนที่ด้วยความเงียบ ที่แน่นขนาดจนเหมือนทุกเสียงในโลกถูกกลืนหาย แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงเด็กไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่มันพูดช้าๆ ชัดเจน พวกเจ้าคือประตู หญิงสาวทั้งสองพยักหน้า พร้อมกัน ไม่มีคำถาม ไม่มีการปฏิเสธ แท่นหินเริ่มหมุนช้า ผนังรอบโพรงเผยรอยร้าว แสงจากเบื้องล่างลอดขึ้นมา สว่างจ้าและน่ากลัว แสงนั้นไม่ใช่ของโลกนี้ ไม่ใช่ของคนเป็น แต่คือแสงของบางสิ่งที่กำลังจะกลับมา แสงนั้นทวีความสว่างจนแสบตา ผนังโพรงแตกออกเผยช่องทางมืดดำ ลมหนาวพัดผ่านเข้ามาอย่างแรง เหมือนมีพลังบางอย่างโหมกระหน่ำจากเบื้องล่าง เด็กน้อยยืนกลางแท่นหิน หันหน้ามาทางหญิงสาวทั้งสอง ดวงตาเรืองแสงเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด เปล่งประกายดั่งเปลวไฟในความมืด ประตู จะเปิด เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ลึกเสียงเหมือนกระซิบจากนรก หญิงสาวสองคนมองหน้ากัน ในสายตาของพวกเธอไม่มีความหวั่นกลัว มีเพียงความตั้งใจมั่นคงและความเงียบสงัด แท่นหินหมุนเร็วยิ่งขึ้น ดวงตาเด็กน้อยลุกโชติช่วง และจากช่องแสงในผนัง เงารูปร่างสูงใหญ่เริ่มโผล่ออกมา มันเป็นเงาที่เหมือนไม่ใช่มนุษย์ ร่างกายไม่ชัดเจน เหมือนหมอกดำเคลื่อนตัวในความมืด และแล้ว เสียงคำรามต่ำๆดังกึกก้อง กลั่นกรองทุกเสียงในโพรงให้เงียบสนิท หญิงสาวทั้งสองยืนหยัด รับรู้ได้ว่า เรื่องราวที่พวกเธอเป็นกุญแจกำลังจะเปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาล เมื่อเงาร่างใหญ่ค่อยๆปรากฏขึ้นเต็มพื้นที่โพรง หญิงสาวทั้งสองไม่สะทกสะท้าน พวกเธอยืนอยู่ด้วยความสงบ พร้อมรับชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น เด็กน้อยผู้นำทางยิ้มบาง หาหะ แสงสีแดงจากดวงตาของเขาค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยแสงขาวบริสุทธิ์ที่เปล่งประกายราวกับดาวในคืนมืด แท่นหินหยุดหมุน ผนังโพรงเริ่มปิดลงช้า หาหะ เหมือนกำลังเก็บความลับไว้ในที่ลึกสุดของโลก หญิงสาวทั้งสองหันหน้ามองกัน รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า พวกเธอรู้ดีว่าภารกิจของพวกเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ลมหายใจของโลกกลับมาอีกครั้ง แสงแดดส่องผ่านหมอกหนาเบาบาง ชีวิตและความหวังได้เกิดใหม่อีกครั้งในความเงียบสงัด และที่นั่นในความลึกของโพรง ความลับเก่าแก่ได้ถูกเก็บไว้ รอวันที่จะได้ตื่นขึ้น เมื่อโลกพร้อมจะเผชิญกับสิ่งที่แท้จริง เรื่องราวจบลงอย่างเงียบสงบ แต่ในใจของทุกคน ความหวาดกลัวและความหวัง ยังคงเดินทางไปพร้อมกันอย่างไม่สิ้นสุด